พ่อใหญ่ Dani ทำอะไร <laughs> อ้าว เบ้ย บราโว Dani มีฟืนใส่หน้าหนาวแล้วบัดนี้ <laughs> ฮะ Have wood for Camino อะ มีฟืนใส่เตาเผาแล้วปีนี้ <laughs> เอ้พ่อใหญ่ Dani เลื่อยฟืนเลื่อยไม้ หน้าหนาวปีนี้ มีเชื้อเฟิง เชื้อฟืนเชื้อไฟแล้ว เชื้อเพลิงอย่างดีเลย <laughs> เหลืออันนี้ล่ะนี่เหลือกิ่งนี่สิเอาลงวิธีใดนี่ แล้วนี่ เอาเสือกมัดแล้วก็ดึงบ่ ชึกชึก <laughs> เสือกมัดมัดแล้วดึงลงเอา หืม เอาเสือกมัดแล้วก็ดึงลงเอา เสือกมัดปลายนี่ก็ดึงลง ได้ฟืนใช้หน้าหนาวแล้ว <laughs> เสียเก้าอี้ไปหนึ่งตัว ไม่ใช่เก้าอี้สิโต๊ะ <laughs> เสียโต๊ะน้อยไปหนึ่งตัว ลมทับพังเลย ยางมัน เรซิน เนี่ย ติดลูกไฟอย่างดีเลยนี่ บ้านเฮาเอิ้นหยังวะ ขี้ไต้ติหรืออะไร ยางของต้นไม้ หืม
Neanche un altro. Non solo uno.
พิจารณาสิเอาลงกันไหนวะติ
Ce n'è solo uno.
<laughs> จะเอามันลงยังไง เมกเซไม่เซอยู่นั่นแหละ เอาเสียกมาแล้วก็ดึงล่าวลก I help you เมกเซไม่เซอยู่นะ อืม มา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 แปลว่าบ่มั่นใจติ ดีนะมันลงเมื่อวานตอนที่อั่นนวดลูกค้าแล้วๆนั่นน่ะ ห้องนวด <laughs> ลูกค้าออกจากห้องนวดไปหาหน้าที่ฝนตกบักใหญ่ ฝนตกหนักมาก พอลูกค้าไปอ่ะ แล้วอีก หาหน้าที่ต่อมากอ่ะ กิ่งไม้หักลง ต้นไม้หัก เฮ้พ่อใหญ่ Dani <laughs> This is not problem วะเฮ้ยเครื่องดูดฝุ่นว่าเป็นหยัง <laughs> มันอยู่ใต้โต๊ะตัวนั้น โต๊ะตัวนั้นครอบไว้เออ โต๊ะพังแต่เครื่องดูดฝุ่นไม่เป็นไร <laughs>
Stai fare, no, non go down. Eh?
ลูกอันนี้ก็เต็มเลยนี่ นี่ก็ใส่อันดังไฟก็ดีเด้นี่ แห้งๆมานี่ ใส่ไปในไฟนี่
I just got off the phone with the girl who loves you too. Said you're working on yourself, is she helping with that too? You gave her the time of day. You told her that you would stay.